หนุ่มโสดฮะ สุดท้ายท้ายสุดคุณต้องการคนเดียวจากเวทีนี้ ตอนนี้มี 8 คนผมกลับมาเพราะอำนาจความโสดที่จะโอนย้ายมาอยู่ในมือคุณครับ
ครับผม
สิ่งที่คุณต้องทำโอเล่ดับไฟ
ครับผม
6 คน
ครับผม
เหลือ 2 คนกลับมาเคลียร์กันอีกที เชิญครับ
เชิญค่ะ
ขอโทษนะครับ
โอ๊ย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  โอ๊ย
ผมจะแนะนำให้คุณรู้จัก2หนุ่มที่อยู่ตรงนี้นะฮะ ปังปอนเป็นนักแสดงคาบาเร่ส่วนพีทเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินครับ
ครับผม
ค่ะพีทเป็นสจีค่ะ
ครับ ซาจีฮะ
ค่ะ
แต่งานของพีทพิเศษกว่านั้นคือต้อนรับภายนอกเครื่องบินด้วยนะฮะ
ออกไปทำไมคะ
ลมมันเย็นดี
ต้อนรับใครคะ
สำหรับแขกที่สูบบุหรี่ให้นั่งตรงที่ปีก
จะบ้าแล้ว
สจวตกับนักแสดงคาบาเร่
ครับผม
ดูคำถามของคุณหน่อยสิครับ
ผมอยากจะถามคุณปังปอนนะครับกับคุณพีทนะครับ ว่าคุณไม่ชอบนิสัยอะไรในตัวคุณและเพราะอะไรครับ
อ๋อให้บอกข้อเสียตัวเองเอาสิวะเฮ้ย
คำถามดีจังเลยฮะ
อย่ามาตอบว่าสวยเกินไปอะไรอย่างเงี้ยไม่เอานะ
ปังปอนมาใหม่นะครับเพราะฉะนั้นพี่ได้ตอบคำถามนี้ก่อน นิสัยไม่ดีในตัวคุณครับพีท
พีทว่าน่าจะเป็นนิสัยที่ เป็นห่วงมากเกินไปอะครับ
อืม
อาจจะทำให้เป็นห่วงมันดีแต่ว่าบางทีแบบด้วยความที่เวลาทำงานของเราอาจจะไม่ค่อยตรงกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะรู้สึกว่าแบบเอออาจจะมีความไม่ไว้ใจกันบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าทุกอย่างมันก็แก้ไขได้ด้วยการคุยกันแต่ว่าน่าจะเป็นเหมือนประมาณว่าเราเป็นห่วงเกินไปอย่างเงี้ยครับ
คุณเป็นห่วงคนอื่น
อ๋อก็คืออาจจะมีระแวงบ้างอะไรยังไง มีไม่ไว้ใจเพราะบางทีต้องบิน่บ่อย
นี ฮะ
มงลงมงลงแล้วโบกมือ
โดมกับจินอาสวมมงกันต่อทอดๆกันไปนะฮะโอเค
พอแล้วค่ะตอนนี้หัวพีทมี18มงกุฎแล้วค่ะ พอแล้วแหมสวมกันเชียว
ปังปอนฮะและนิสัยไม่ดีของคุณคืออะไรครับปอน
โอเค นิสัยไม่ดีของผมนะครับคือหนึ่งผมเป็นคนขี้เล่นเนาะแล้วก็เป็นคนที่ทะเล้นนะครับผมบางครั้งผมอาจจะเล่นเยอะเกินไปจนทำให้น่าเบื่อน่ารำคาญแล้วก็ไม่น่ากลัวน่ากลัวด้วยเหรอ <laughs> น่าเบื่อน่ารำคาญครับบางครั้งผมเล่นอาจจะไม่ดูผู้ใหญ่ไม่ดูเด็กอย่างเงี้ยครับก็กลายในอันนี้คือข้อเสียของผม
อืม
ด้วยความคิดเล่นบางทีมันทำให้เกินเลยกาลเทศะไปบ้าง
ใช่ครับใช่ครับ
อืมอืมอ่ะ
โอเล่ครับคนหนึ่งห่วงมากเกินไปบางทีก็ทำให้เกิด
เป็นยังไง การระแวงอะไรเกิดขึ้น
ความระแวงแคลงใจกันบางคนก็สนุกสนาน alert จนเลยขอบเขตสิ่งที่เรียกว่ากาลเทศะ
ครับผม
อืม
คุณได้คำตอบแล้วครับ
ครับผม
ปิดไฟหนึ่งคนพาอีกหนึ่งคนมาเจอเรา
ได้ครับ
ทั่วประเทศจับตาดูคุณค่ะ
ครับผม
ไปเลยครับ
เชิญค่ะ
พอแล้วครับ
เดี๋ยวนะคะคุณเดี๋ยวคงไว้ก่อนด้านนี้ฝูงนกมานะคะค่ะ กระพือนะคะ อ่ะกรุณาขึ้นไฟล์ต่อไปเลยค่ะค่ะโถพีน
อ่ะ อย่างนั้นก็ปฏิบัติตามธรรมเนียมให้มันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะฮะ
หอมแก้มหอมแก้มหอมแก้ม
เริ่มจากคุณก่อนนะฮะผมให้สัญญาณนับ1 2 3นะฮะ1 2 3โอเคอ่ะเราไม่ต้องมีการเอาคืนนะเอา1 2 3เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
โอ้ย เรียวเลย
แป๊บนึงนะเป็นเหี้ยอะไรของมึงอ่ะ
มาได้แล้ว
นี่เขาหอมกันนะอีนี่ยืนบรรยายตลอดโอ้โหเอ้ยแม่ง มึงนี่ก็ เอามาไปเดทกัน
ยินดีด้วยค่ะ
ตาของฉันแล้วเราจะมือไปด้วยกัน หากใจว่ามันใช่ก็ไม่ต้องมีคำอธิบายจะเปิดใจให้เธอรู้ให้เธอมั่นใจว่า I love you ถึงเธอจะเป็นใคร ก็แค่เพียงเราเข้าใจกันเท่านั้นพอ ว่าชอบเธอคน
สวัสดีครับ
ผมก็เคยเจอพี่แล้วก็เคยเจอก็คือไปเดินสวนครับก็
อ๋อเคยเจอแล้วด้วย
แล้ว ไม่เชิงว่าเคยเจอก็เคยเจอแหละ นั่นแหละก็เคยเจอเขินเขินแล้วนึงเขิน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 สติสติสติ ก็เคยเจอแล้วครับก็คือเหมือนพี่นั่งขายเสื้อตอนนั้น
อืม
ผมก็แอบเข้าไปถามราคาตัวอะไรครับยังไงยังงู้นยังงี้
อืม
ก็แบบพี่คนนี้ก็น่ารักดีนะเลยก็ไม่คิดว่าจะมาเจอพี่ที่นี่
อ่ะมาเดี๋ยวเราล้วง ครับปอนเปิดนะ
ได้
เอาละครับ เมื่อได้มาอยู่กัน 2 ต่อ 2 ในห้องเดท ถ้าจะให้นั่งคุยกันเฉยๆ ก็คงจะธรรมดาไป เราเลยมีเกมมาให้ทั้งคู่เล่นกัน ไปดูกันดีกว่าว่าเกมที่เราจัดให้จะฟินแค่ไหน
เกมแฟนเก่าเล่าใหม่ หันหน้าเข้าหากัน เอาลูกเทนนิสวางในระดับหน้าผาก จากนั้นก็ผลัดกันเล่าเรื่องแฟนเก่าของตัวเองให้อีกฝ่ายฟัง โดยที่ห้ามลูกเทนนิสหล่นระหว่างเล่า <laughs> สติ
ก็คือเราคบกับแฟนเก่ามาประมาณ7 ปี
อือฮึ
ก็ใช้ชีวิตร่วมกันอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็ไปเรียนมหาลัยต่อด้วยกันอะไรเงี้ย ก็เรียนอยู่ที่เดียวกันคณะเดียวกันสาขาเดียวกันอะไรเงี้ยที่เราไปเรียนจริงๆเราจะเรียนอีกคณะหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ที่เราเปลี่ยนไปเรียนคณะของเขาอะจริงๆคือเราเป็นห่วงเขาก็พยายามทำให้ถึงที่สุดอะไรเงี้ยกับเขาอะไรเงี้ยอืมอืม
ส่วนเรื่องปอนนั้นก็นี่เป็นคนติดเพื่อนอือฮึแฟนเก่าที่คบกันมาก็คบกันมาปีหนึ่ง ใช่แล้วพอเลิกกันด้วยสาเหตุนี่ติดเพื่อนมากไปนอนกับเพื่อนไปนอนห้องเพื่อน วันนั้นไปงานวันเกิดเพื่อนก็ไปกินเหล้าเมามา เขาเกิดไม่พอใจโอเคเลิกกันด้วยดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยถ้าคุณจะไม่เปิดรับเพื่อนผม
อืม
ก็เลยเป็นประเด็นที่ต้องได้เลิกกัน
อืม อืมจริงๆเราก็เป็นคนติดเพื่อนเหมือนกันนะ
พี่ติดเพื่อนเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ๆเราก็เป็นคนติดเพื่อนเหมือนกันอะไรเงี้ย
ปังปอนเพิ่งมาใน EP ที่แล้ว ปาดไปอีกแล้ว แล้วที่ยืนหยักไย่เกาะนี่มันคืออะไร เด็กใหม่ปาดหน้าเค้กอีกแล้ว
ผมว่า EP หน้านะฮะ เราจะต้องเตรียมการ
ยังไงอะ
หาอาหารนกมาโปรยไว้แต่เนิ่นๆเลยฮะ <laughs> ฝูงใหญ่มากบอกเลย
อะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะคุณ แต่ถ้าอยากจะมีประสบการณ์สนุกๆ บนเวทีแบบนี้สมัครเข้ามาค่ะ tvthunder.co.th เข้าไปเม้าท์มอยกันเลยใน facebook.com/takemeoutthailand ค่ะ
ความสนุกแบบนี้คุณผู้ชมติดตามได้ในแอปพลิเคชัน Line TV นะครับ และในเว็บไซต์ครับ tv.line.me เท่านั้นครับ
และวันนี้ขอบคุณ MTI ที่ทำให้หนุ่มๆของเราดูดีเสมอค่ะ
จนกว่าจะได้พบกันใหม่นะฮะ นี่เป็นความสนุกหนึ่งเดียวในโลกครับ ไม่มีโปรแกรมไหนเด็ดเท่านี้ผมยืนยันครับ Take Guy Out Thailand
สวัสดีค่ะ
หนุ่มโสดคนต่อไป
เชิญ
เชื่อไหม ยืนคุยกับแม่จ๋าอยู่เมื่อกี้ ไอ้ตัวนี้แมนกับผู้ชายใน Take Me Out อีก
ทั้งหมด
โอ้โห
พูดเลยแมนกว่าผู้ชายแท้ทั้งหมดพ่อคุณ
ครับผม
พ่อจะไม่เปลี่ยนใจจริงๆเหรอจ๊ะ
ชาติเสือต้องไว้ลาย ชาติชายต้องได้กันเองครับผม